สวัสดีครับ เนมจากช่อง Know Name นะครับ ใครกำลังจัดซื้อรถยุโรปมือ สอง โดยเฉพาะรถ บี เอ็ม สังเกตตามนี้วันนี้มีรถ BMW อี เก้าสิบ นะครับ ลูกค้าเพิ่งซื้อรถแค่ หนึ่ง อาทิตย์ เขาไปซ่อมที่อื่นมา สองสาม หมื่นแล้วนะ แต่อาการที่เขาเจอนะครับ หนึ่ง ใครมีอาการตามนี้เวลาเหยียบบนรอบต่ำๆนะครับ เหยียบไม่ออก สะดุด เครื่องสั่นนะครับ มีปัญหาเรื่องระบบน้ำมันแน่นอน แต่คันนี้เนี่ยแจ็คพอตจริงๆเขามีปัญหาเรื่องเกียร์ด้วยนะครับ พอแก้ปัญหาเรื่องน้ำมันเนี่ยแล้วเกียร์สะดุด ผมว่าคนไม่เคยเล่นรถยุโรปอาจจะแยกไม่ออกนะครับ ระหว่างเครื่องสะดุดแล้วก็เกียร์เป็นยังไง เอาง่ายๆคือถ้าคุณซื้อรถแล้วเหยียบแล้วรถขับไม่ออกนะครับสะดุด แนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อนะครับ ก็คือถ้าคุณรู้สึกได้เนี่ยผมผมแนะนำว่าซื้อรถที่สมบูรณ์ดีกว่านะครับ หรือถ้ามาแก้จะได้รู้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ คันนี้เป็น BMW อี เก้าสิบ นะครับ เครื่องเบนซินตัว สี่ สูบ คันนี้นะครับ เอารถเข้ามาล้างหัวฉีดนะครับ ล้าง test ซ่อมนะครับ ราคาประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ แต่แจ็คพอตจริงๆเขามีปัญหาเรื่องเกียร์ด้วยนะครับ แล้วก็คอมแอร์พังนะ นี่ซื้อแค่อาทิตย์เดียว ซื้อทำจบๆ หรืออยากจะ pre-order กับเรา ตามสเปคก็แจ้งได้เลยนะครับ ส่วนตอนนี้ใครไม่รู้ว่ารถเราเป็นยังไง อาการเป็นยังไง แนะนำอย่างนี้ครับ เรามีโปรโมชั่นนะครับ เข้ามา service น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์เนี่ย เรามีบริการตรวจเช็ครถให้ทั้งคันนะครับ โดยการ หนึ่ง เอาคอมพิวเตอร์สแกนนะครับ รู้ว่าระบบรถเป็นยังไงบ้าง สอง นะครับ เราจะตรวจเช็คช่วงล่าง เช็คระบบทั้งหมด แนะนำเลยว่าลูกค้าต้องซ่อมอะไร ถ้าคุณแก้ตั้งแต่แรก คุณจะไม่เจอปัญหาใหญ่นะครับ คันนี้เบ็ดเสร็จนะครับ ซ่อมไปหมื่นกว่าบาท เป็นระบบน้ำมันประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ ระบบแอร์ไปประมาณ สามถึงสี่พัน นะครับ คันนี้วาล์วระเบิดเลย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับว่ารถคันนี้ซ่อมใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ จะได้เตรียมงบไปถูก
เข้า service อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ลูกค้าแจ้งมาให้เข้ามา test ล้างหัวฉีดเบนซินนะครับ แต่เข้ามาแล้วเราจะเช็คทุกอย่างให้เลยนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างระบบไฟแล้วก็มีน้ำมันเครื่องรั่วซึมอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านล่างเราถอดแผงปิดใต้เครื่องออกมาแล้วนะครับ เราเจอน้ำมันเครื่องรั่วซึมหลายจุดเลยนะครับ ว่าจะเป็นซีลคอหน้านะครับ ประเก็นอ่างเครื่อง แล้วก็มีน้ำมันไหลมาจากด้านบนนะครับ มียางฝาวาล์วแล้วก็ O-ring ตัวแรงดันน้ำมันนะครับ นี่นะฮะ ซีลคอหลังด้วยนะครับ ส่วนอ่างเกียร์เพิ่งทำมาแล้ว เพราะว่ามีรอยทากาวนะฮะแต่ว่าน่าจะมีการซึมเล็กน้อยนะครับ ส่วนน็อตท้ายก็มีการทากาวอุดมาด้วยนะครับ กันรั่วครับกันรั่ว โอเคครับ เดี๋ยวเราจะดูด้านบนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะ test อ่าถอดหัวฉีดให้ลูกค้านะครับ test ขึ้นแท่นดูนะครับ จุดน้ำมันเครื่องที่รั่วจากด้านบนนะครับ จะมีฝาเติมน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็จะมี O-ring ตัวเซ็นเซอร์แรงดันนะครับสองตัวนะครับรั่วซึม อ่าแล้วก็จะมีจุดนี้นะครับ ที่มือชี้นะครับอ่าไม่แน่ใจว่ายางฝาวาล์วหรือเปล่าอาจจะเป็นน้ำมันเครื่องจากด้านบนก็ได้นะครับ ที่ไหลลงไป หัวฉีดขึ้นแท่น test แล้วนะครับ อันนี้หนึ่งสองสามสี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ test ดูนะครับว่าการเดินเบาและอัตราการ speed ของหัวฉีดจะปกติไหมครับอ่ะสตาร์ท อันนี้เรา test ตอนเดินเบาอยู่นะครับ เอ่อจะมีหัวที่สองนะฮะหัวที่สองฉีดไม่เป็นฝอยนะครับ สองกับสามนะครับ หัวที่หนึ่งฉีดแต่ว่าเอียงนะครับผมเอียงไปด้านข้างนะครับ ไม่ได้ฉีดเป็นฝอยนะครับถ้าเปรียบเทียบทั้งหมดน่าจะเป็นสูบที่สี่นะครับฉีดฝอยกว่าเขานะครับเดี๋ยวเราทำการ test ก่อนนะครับแล้วก็จะทำการถอดชุดซ่อมออกมาแล้วทำการต้มหม้อต้มอัลตราโซนิกนะครับแล้วเปลี่ยนชุดซ่อมให้ใหม่นะครับจากการที่เรา test นะครับหัวฉีดตอน speed นะครับอัตราการฉีดไม่เท่ากันนะครับปริมาณซีซีแต่ละหัวฉีดไม่เท่ากันนะครับผม เราถอดชุดกรองหัวฉีดมาแล้วนะครับนี่เป็นกรองชุดเก่านะครับส่วนนี้เป็นกรองชุดใหม่แล้วก็ชุด O-ring ทั้งหมดนะครับ
ครับเราจัดการต้มเรียบร้อยนะฮะจัดการเปลี่ยนนะครับก็คือชุดกรองนะฮะชุดกรองแล้วก็ O-ring ทั้งหมดนะฮะอันนี้อันนี้ O-ring เดิมนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยน O-ring ใหม่ชุดกรองใหม่นะฮะเดี๋ยวเราจัดการประกอบเข้าไปกับเครื่องยนต์นะครับ
BMW อี เก้าสิบ นะครับเราทำการ ล้าง test หัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับ calibrate ตอนนี้เอาออกมาลองขับนะครับ สิ่งที่เราเจอเพิ่มเติมก็คือหนึ่งอาการเกียร์มีอาการกระตุกนะครับผม เวลา engine เกียร์สามถึงสี่นะครับหรือว่าเราชะลอนะครับผม จะมีการดึงรอบกระชากที่ตัวเกียร์นะครับ นี้เดี๋ยวแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ช่วงล่างก็จะมีด้านหน้าด้านหลังนะครับเกี่ยวกับโช้คและบูชต่างๆนะครับจากการลองขับนะครับ หนึ่งอย่างที่เจอนะครับคือแอร์รถลูกค้าเวลาวิ่งบางทีก็เย็นนะครับบางทีชะลอปุ๊บก็เหมือนมีแต่ ลมออกมาเฉยๆนะครับ จะออกแบบลมอับๆหน่อยฮะ ไม่มีความเย็นนะครับผมเหนียวๆออกมานะ จากช่องแอร์นะครับ
นะครับหลังจากที่เราประกอบหัวฉีดแล้วก็ทำการ test วิ่งหนึ่งรอบนะครับตอนที่เราไปลอง test นะครับวิ่งวนหนึ่งรอบนะฮะแอร์เย็นนะครับ แล้วตอนที่เราจะกลับมาที่อู่นะฮะอยู่ดีรถแอร์ไม่เย็นนะครับ ตอนนี้เอาเข้าเช็คนะครับอาการเบื้องต้นนะครับคือคอมแอร์ไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ช่างไล่ไฟก่อนนะครับ เหมือนประมาณว่าสัญญาณมันไม่ส่งมาคอมแอร์นะฮะ
ลูกค้าออกมานะครับจะมาเปลี่ยนวาล์วนะ แต่วาล์วลูกค้ามันขาดในนะครับวงจรขาดด้านใน เลยทำให้การเปิดของคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ อันนี้เป็นวาล์วของเรานะครับเป็นอะไรเก่าของเรานะครับ ซึ่งวาล์วด้านในจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ของลูกค้าตัวนี้มันลัดวงจรขาดนะครับผม ด้านในหลังจากที่เราเปลี่ยนวาล์ว control ที่คอมแอร์ไปแล้วนะครับ เรากำลังทำการเติมน้ำยาแอร์ไปนะ เราประกอบอย่างอื่นไปแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังทำการ เติมน้ำยาแอร์นะครับหลังจากแว็กไปแล้วนะครับตอนนี้น้ำยาแอร์ ปกติแล้วนะครับคอมก็ทำงานแล้วนะครับดูดปกตินะครับ เอ่อตัววาล์ว เอ่อที่ตูดคอมเพรสเซอร์นะครับรุ่นนี้ชอบมีปัญหานะครับผมตัวนี้ของลูกค้ามันขาดวงจรนะครับเสียนะครับแต่คอมแอร์ไม่พังนะครับพังแค่ตัววาล์วนะครับผม
ครับได้เห็นรายละเอียดนะครับการซ่อมรถ BMW อี เก้าสิบ ใครมีปัญหาเรื่องระบบน้ำมันนะครับระบบเกียร์นะครับหรืออยากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเอาง่ายๆถ้าพี่ไม่เคย service หรือพี่ไม่รู้ว่ารถต้องซ่อมยังไงนะครับเอารถเข้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับเรานะครับเดี๋ยวเราจัดการตรวจเช็คให้จะได้รู้ budget รู้ค่าใช้จ่ายนะครับสุดท้ายใครอยากซื้อจะขายหรือจะซ่อมนะครับก็ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code Know Name ได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ช่อง Know Name ด้วยนะครับสวัสดีครับ